สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะองค์แตกเกษตรเซราะกราวกันเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงว่า การเลี้ยงหอยเราควรใส่น้ำปริมาณลึกเท่าไหร่ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะครับ จริงๆนะครับเราก็ต้องมาเข้าใจถึงหอยก่อนนะครับแล้วก็ถึงน้ำด้วยนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับผม หอยเชอรี่ถ้าตามธรรมชาตินะครับ เรื่องปริมาณความลึกของน้ำเขาไม่มีผลเกี่ยวกับหอยเชอรี่นะครับเพราะว่าหอยเชอรี่นั้นนะ เขา เป็นสัตว์ที่ อาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำนะครับก็คืออยู่บริเวณผิวน้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ที่ จากผิวน้ำลงมาประมาณสัก30เซนนะครับอันนั้นคือธรรมชาติของเขานะครับหอยเชอรี่เขาไม่ใช่หอยที่อาศัยอยู่บนผิวดินนะครับ ดังนั้นความลึก เขาก็เลยไม่มีผลนะครับเรามาดูเรื่องน้ำบ้างนะครับ เขาจะมีส่วนประกอบหลักๆเลยนะครับก็คือ H2O นะครับคือ H2 อะตอมแล้วก็ออกซิเจน1อะตอมนะครับ แล้วก็บวกด้วยสาร แร่ธาตุอื่นๆอีกเป็นร้อยๆชนิดนะครับอันนั้นผมไม่ขอ เข้าถึงนะครับ ก็คือปริมาณน้ำนะครับเราต้องเข้าใจปริมาณน้ำ บางท่านคิดว่าใส่น้ำเยอะแล้วออกซิเจน มันจะเยอะตามด้วยนะครับเอาเข้าใจกันง่ายๆน้ำ1ลูกบาศก์เมตรมีออกซิเจนอยู่1หน่วยถ้าเราใส่น้ำไป100ลูกบาศก์เมตรก็จะมีออกซิเจนอยู่100หน่วยนะครับประมาณนี้เป็นอัตราส่วนที่เพิ่มนะครับ1 1เพิ่มอีก1ก็เป็นการบวกกันเฉยๆนะครับ แต่ทีเนี้ย ถ้าน้ำเสียนะครับ เขาจะไม่ใช่การบวกกันนะครับก็คือถ้าน้ำเสีย สมมุตินะครับ1ลูกบาศก์เมตรปริมาณเขาเรียกว่าอัตราน้ำเสียนะครับก็คือสมมติวันแรกนะครับอัตราการน้ำเสียก็คือ10หน่วยนะครับ แต่พรุ่งนี้ไม่ใช่เขาจะเสียเพิ่มอีก10หน่วยนะครับ อัตราการเสียของน้ำเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นกราฟแนวตั้งนะครับแนวตั้งนี้เลยนะครับคือ เป็นทวีคูณนะครับอย่างวันนี้เสีย10หน่วยพรุ่งนี้จะไม่ใช่20หน่วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น30ถึง50หน่วยเมื่อลืนก็จะเป็น80ถึง 100% นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะก็เพราะว่า1การที่เราใส่น้ำเยอะ ทำให้การสิ้นเปลืองน้ำนะครับ มันเยอะขึ้น คือเปลืองน้ำนั่นเองนะครับ 2. เสียเวลานะครับ การถ่ายน้ำโอเคเราก็ต้องถ่ายน้ำนะครับ ถ้าน้ำปริมาณมันเยอะ เวลาในการถ่ายมันก็เยอะด้วยนะครับ ก็คือใส่น้ำเยอะมันก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเกี่ยวกับออกซิเจนมากมายนะครับ ในทางกลับกันมันจะมีผลเสียว่า คือเปลืองน้ำเปลืองเวลาและที่สำคัญการใส่น้ำเยอะๆเราเอาไม่ทันนะครับ มันจะมีผลเกี่ยวว่าหอยตาย เดี๋ยวหอยตายเพราะอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปลงลึกกันอีกคลิปต่อไปนะครับผมแนะนำนะครับ การใส่น้ำในบ่อที่เลี้ยงหอยนะครับ ปริมาณที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ 15 เซนถึง 20 เซนนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะเกิน 30 เซนนะครับ อันนี้ ผมว่ามันโอเคนะครับ จากการที่เลี้ยงมานะครับ ถ้าใส่น้ำเยอะโอกาสน้ำที่มันจะเสียแล้วเรา ไม่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ทันนะครับ ก็จะมีปัญหาให้หอยเขาตายนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับผมก็คือถ้าใส่น้ำเยอะเกินไป โอเค มันไม่ได้มีผลดีเกี่ยวกับออกซิเจนที่หอยต้องการเอาไปใช้นะครับ ก็จะเกิดปัญหาทำให้หอยตายด้วย แล้วก็เกิดปัญหาที่เปลืองน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เปลืองเวลาชีวิตนะครับ ในการล้างบ่อนะครับ ก็คือเวลาการถ่ายน้ำออกก็นานขึ้น เวลาเอาน้ำเข้ามา มันก็นานขึ้นทำให้มันเสียเวลาชีวิตเรานะครับ อันนี้ก็สรุปเลยนะครับ เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดอะไรลึกๆนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ผมจะได้ ทำ คลิปตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ รับรองว่า ทุกเรื่องราวผมพร้อมเสิร์ฟแน่นอนครับผมไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนติดหอยไว้นะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับหอยเชอรี่มีพร้อมเสิร์ฟแน่นอนครับ เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ หอยดีหอยใหญ่ๆหอยดีที่เลี้ยงไว้หอยใหญ่ๆมันน่าดู หอยใหญ่หอยจริงๆหอยใหญ่จริงนะชมตรู ใหญ่ๆน่าแลดูหอยของหนูหอยใหญ่จริง